ถ้าคุณถูกทิ้งในกองขยะตั้งแต่แรกเกิด แล้วอีก 25 ปีต่อมา ความจริงที่ตามหลอกหลอนกลับเดินมาหาคุณถึงหน้าบ้าน คุณพร้อมจะรู้ไหมว่า ใครกันแน่ที่ต้องการคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณลืมตา และทำไมทั้งสองคน ถึงอยากให้คุณเป็นของเขา เด็กหญิงตัวเล็กถูกพบในกองขยะที่ชุ่มไปด้วยกลิ่นเหม็นอับ ชายชราก้มลงมองเธอด้วยแววตาเอ็นดูแทนความรังเกียจ มือที่สั่นเทาอุ้มร่างสกปรกขึ้นแนบอกอย่างอ่อนโยน เสียงลมพัดผ่านซอยแคบเหมือนกำลังปลอบทั้งสองคน วันเวลาผ่านไปในกระท่อมไม้เก่า เด็กหญิงเติบโตท่ามกลางความอบอุ่นที่ไม่มีวันลืม แม้รอบตัวจะมีแต่กำแพงผุพัง และพื้นดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักที่ชายชราให้ ยามค่ำคืนเธอมักได้ยินเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี เสียงนั้นเตือนให้เธอจำว่าครั้งหนึ่งเธอเคยนอนในกองขยะ และชายชราผู้นั้นคือคนที่ยื่นมือมาช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน 25 ปีต่อมา หญิงสาวในชุดสูทเรียบหรูยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิม ลมหายใจของเธอสั่นไหวเพราะความตื้นตัน เธอสัมผัสรั้วไม้เก่าที่ครั้งหนึ่งเคยพาเธอวิ่งเล่นในวัยเด็ก เธอก้าวเข้ามาในบ้าน ฝุ่นลอยขึ้นจากพื้นเมื่อปลายรองเท้าของเธอแตะลง กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นสมุนไพรที่ชายชราเคยต้มให้ดื่ม ทุกกลิ่นพาเธอย้อนกลับไปสู่วันที่เธอยังไร้เดียงสา แต่วันนี้บรรยากาศในบ้านไม่เหมือนเดิม ความเงียบทำให้หัวใจของเธอหนักลงเรื่อย ทุกก้าวที่เดินทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนมองอยู่ เธอหันซ้ายมองเงาตัวเองสั่นไหวบนผนังไม้ เธอเอื้อมมือไปเปิดประตูห้องด้านใน บานประตูส่งเสียงดังครืดจนขนลุก แสงจากช่องไม้เล็กส่องลงบนโต๊ะเก่า และบางสิ่งบนโต๊ะทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันคือเสื้อผ้าเด็กขนาดเท่าร่างเธอในวันที่ถูกเก็บมา สภาพของมันยังสกปรกเหมือนวันนั้น และข้างกันมีภาพวาดหนึ่งใบที่ทำให้เธอก้าวถอย ภาพนั้นคือรูปของเธอนอนอยู่ในกองขยะ แต่ในมุมของภาพกลับมีร่างของใครอีกคนยืนอยู่หลังชายชรา ร่างนั้นสูงใหญ่ ใบหน้าถูกขีดทับเหมือนจงใจปิดบัง แต่ดวงตาในภาพยังคงจ้องตรงมาที่เธออย่างเย็นชา หญิงสาวยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก ความเย็นวาบไหลจากต้นคอลงสู่หลัง เสียงหัวใจเต้นดังเกินกว่าจะควบคุม เธอจ้องภาพวาดนั้นอีกครั้ง เส้นดินสอที่ขีดทับใบหน้าของชายปริศนาทำให้บรรยากาศมืดมน เหมือนคนวาดต้องการบอกอะไร แต่ก็ไม่อยากให้ใครรู้ความจริงทั้งหมด เธอเอื้อมมือไปจับกระดาษ ปลายนิ้วสัมผัสความแห้งกรอบเหมือนกระดาษถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี มุมกระดาษมีรอยเปื้อนสีน้ำตาลเข้ม ดูคล้ายคราบเลือดจางที่ซึมจนติดเนื้อกระดาษ ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังห้อง เสียงไม้ลั่นเบาเหมือนมีคนเหยียบ เธอหันไปทันที ดวงตากวาดหาทุกเงาที่เคลื่อนไหว ลมจากหน้าต่างพัดม่านผืนเก่าให้เปิดออก แสงแดดอ่อนส่องลงบนพื้นที่ว่าง แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นยังไม่หายไป เธอก้าวช้าเข้าไป รองเท้ากระทบพื้นไม้จนเกิดเสียงดังสะท้อนภายในห้องแคบ จู่ๆกลิ่นหนึ่งก็ลอยมากับลม กลิ่นเหมือนสมุนไพรที่ชายชราเคยใช้รักษาแผลให้เธอ แต่ครั้งนี้กลิ่นเข้มข้นจนแสบจมูก เธอเดินเข้าไปใกล้ตู้ไม้เก่าที่ตั้งอยู่มุมห้อง มือสั่นเมื่อจับลูกบิดสนิมเครอะ เธอเปิดมันออกด้วยแรงที่แทบไม่พอ ภายในตู้มีลังไม้เล็กใบหนึ่ง ลังถูกผูกด้วยเชือกเก่า และมีกระดาษแผ่นหนึ่งติดอยู่ ลายมือบนกระดาษคือลายมือของชายชรา เปิดเมื่อถึงเวลาที่เธอต้องรู้ความจริง หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกำลังจะทะลุออกจากหน้าอก มือทั้งสองข้างสั่นจนเชือกแทบหลุดจากมือ เธอแก้มันทีละปม กลิ่นสมุนไพรจากในลังลอยออกมาทันทีที่ฝาเปิด ภายในลังมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง สมุดเก่าเหมือนเก็บมานานกว่า 20 ปี เธอเปิดหน้าแรก ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือรีบเร่งของชายชรา วันที่ฉันเจอเธอในกองขยะ ฉันไม่ได้เป็นคนแรกที่เห็นเธอ อีกคนคนนั้นยืนมองเธอโดยไม่คิดช่วย และเขาคือคนเดียวที่ไม่อยากให้เธอรอดชีวิต ความเย็นแล่นจากสันหลังสู่ท้ายทอย เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก มือพลิกหน้าถัดไป ฉันพาเธอหนีเพราะรู้ว่าเขาตามมา เขามองเธอไม่ใช่เด็ก เขามองเธอเหมือนของบางอย่างที่เขาต้องการคืน หน้าอกเธอหดแน่นจนรู้สึกเจ็บ ภาพร่างสูงใหญ่ในรูปวาดผุดขึ้นในหัว ดวงตาที่จ้องเธอไม่ใช่แค่เย็นชา แต่เหมือนกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง เสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้งจากข้างนอกบ้าน เสียงฝีเท้าก้าวช้าเหมือนตั้งใจให้เธอได้ยิน เธอหันทันที ลมหายใจสะดุดเหมือนคอถูกบีบ เสียงนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน เงาของคนหนึ่งทอดยาวเข้ามาในห้อง ช้า มั่นคง และจงใจ เธอถอยหลังจนชิดโต๊ะ ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เงานั้นขยับอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ประตูมากขึ้นกว่าเดิม มือของเธอกำสมุดบันทึกแน่น หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ และเสียงเปิดประตูดังขึ้นอย่างเย็นชา บานไม้ส่งเสียงเหมือนโหยหวน มีบางคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอเงยหน้าขึ้นช้า และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นจนแข็งเป็นหิน ชายที่ยืนอยู่หน้าประตูสูงกว่าที่เธอจำได้จากภาพวาด เงาของเขาปกคลุมพื้นไม้เหมือนกลืนแสงทั้งหมดในบ้าน ลมหายใจของเธอแข็งค้าง ดวงตาของเขามองตรงมาไม่กระพริบ เหมือนเขารอวันนี้มานานมากกว่า 20 ปี ใบหน้าของเขามีรอยแผลยาวพาดผ่านแก้ม รอยแผลที่ดูเหมือนเกิดจากเล็บของเด็กเล็ก เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกว่ารอยนั้นเกี่ยวข้องกับตัวเธอ ความรู้สึกผิดปกติแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ถูกฝังลึกกำลังพยายามปีนกลับขึ้นมา ชายคนนี้ก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเหมือนบ่น เธอถอยจนหลังชนผนัง มือกำสมุดบันทึกจนมุมกระดาษยับ เขามองสมุดในมือเธอ และมุมปากเขายกขึ้นอย่างช้า ในที่สุด เธอก็ได้อ่านมัน น้ำเสียงเข้มแต่เรียบ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความอบอุ่น มีเพียงความแน่นิ่งที่ทำให้เธอขนลุกทั่วทั้งตัว เธอพยายามเปล่งเสียง แต่เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ออกจากคอ คุณเป็นใคร ชายคนนั้นยิ้มบาง ยิ้มที่ไม่ทำให้ดวงตาของเขาขยับเลยแม้แต่น้อย ดวงตาคู่เดิม ดวงตาในภาพวาด ดวงตาที่จ้องเธอในวันที่เธอยังเป็นทารกในกองขยะ เขาเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังชื่นชมความกลัวบนใบหน้าเธอ ฉันคือคนที่ควรได้เธอไปตั้งแต่วันนั้น หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนแทบแตก เสียงหายใจของเธอหนักขึ้น ความคิดวิ่งวนในหัว ชายชราที่เลี้ยงเธอไว้ทำไมไม่เคยพูดเรื่องนี้ เขาปกป้องเธอจากอะไร หรือจากใคร ชายคนนั้นเดินลึกเข้ามาในห้อง สายตาเขามองทั่วบ้านเหมือนกำลังย้อนเวลา เขาเอาเธอไปจากฉัน ทั้งที่ฉันเป็นคนเจอเธอก่อน คำพูดนั้นทำให้เธอเย็นวาบตั้งแต่หัวจรดเท้า สมุดในมือเธอสั่นจนแทบตก เธอเปิดหน้าถัดไปอย่างลนลาน ลายมือของชายชราเขียนบรรยายต่อ เขาไม่ใช่คนที่ต้องการช่วยเธอ เขาต้องการเธอเพราะความเชื่อบางอย่าง เขาเชื่อว่าเธอไม่ใช่เด็กธรรมดา เขาตามหาเธอมาตลอด อย่าให้เขาได้พบเธออีกครั้ง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้า ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะ ใกล้จนเธอได้กลิ่นตัวเขา กลิ่นเหมือนดิน เหมือนของเก่าที่ฝังใต้พื้นนานหลายปี เขาโน้มหน้าลงมาเล็กน้อย เสียงหายใจแผ่วเย็นชนแก้มเธอ เขาบอกอะไรไว้บ้างในนั้น เธอกอดสมุดแน่นราวกับเป็นเกราะสุดท้าย ดวงตาเขายิ่งจ้องเหมือนสัตว์นักล่าที่รอให้เหยื่อขยับผิดจังหวะ เธอกลืนน้ำลายยากและใจเต้นจนเจ็บ ขณะที่เธอพยายามถอยเขากลับยื่นมือออกมา มือขนาดใหญ่ นิ้วเรียวยาว เล็บมีรอยดินติดอยู่เหมือนเพิ่งขุดอะไรสักอย่างขึ้นมาจากใต้ดิน เขาแตะที่หน้าสมุด เบา ชา และมั่นคง เธอควรจะเป็นของฉันตั้งแต่แรก คำพูดนั้นกระแทกลงในหัวเธอเหมือนค้อนเหล็ก ภาพบางอย่างแล่นกลับมาในเสี้ยววินาที แสงไฟกระพริบ เสียงร้องไห้ของเด็กทารก เงาของชายคนนี้ยืนอยู่เหนือร่างเธอ และมือเขากำลังเอื้อมลงมาเพื่อคว้าตัวเธอขึ้นจากกองขยะ ความทรงจำชั่วแล่นทำให้เธอสะดุ้งจนเผลอปล่อยเสียงออกมาเบาๆ ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง คราวนี้กว้างขึ้น และน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า เธอจำได้แล้วใช่ไหม เสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นจากนอกบ้าน ช้า หนา และหนัก เหมือนมีใครอีกคนกำลังเดินเข้ามา ชายตรงหน้าหยุดพูด หันหน้าช้าเหมือนรู้ว่าใครกำลังมา หญิงสาวยืนแข็งเหมือนหิน เธอได้ยินเสียงมือจับลูกบิดประตูด้านหน้า และบานประตูทั้งหลังเริ่มเปิดออก ช้า มั่นคง เหมือนกำลังจะเผยสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าต้องเจอในชีวิต ยูเซ่ บานประตูหน้าบ้านเปิดออกอย่างเชื่องช้า เสียงลมพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นชื้นดินและกลิ่นสนิม บรรยากาศในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอสะท้อนในอกตัวเอง หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากซี่โครง ชายร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอขยับตัวเพียงเล็กน้อย ดวงตาของเขาหันไปทางประตูด้วยสีหน้าไม่พอใจ เหมือนคนที่โดนขัดจังหวะในช่วงเวลาที่รอคอยมานาน เงาที่ยาวจากหน้าประตูค่อยๆลากเข้ามาในห้อง เงานั้นแปลก บิดเบี้ยว เหมือนคนที่เดินผิดจังหวะหรือขาพิกล หญิงสาวจ้องอยู่นานจนลมหายใจติดขัด เมื่อเงานั้นชัดเจนขึ้น เธอเห็นรองเท้าแตะคู่เก่าที่ชายชราเคยใส่ หัวใจเธอสะดุด มันเป็นรองเท้าที่เธอจำได้ดี เพราะเขาเคยซ่อมมันหลายครั้งด้วยมือของเขาเอง แต่เสียงฝีเท้าที่ดังเข้ามาไม่ใช่เสียงเดินของคนแก่ มันหนักและมั่นคง เหมือนคนหนุ่ม หรือคนที่มีกำลังกว่าชายชรามาก ชายร่างสูงที่อยู่ในห้องชะงักเล็กน้อย ดวงตาระลง ร่างเขาหันข้างเหมือนพร้อมรับมือ เขาเอ่ยด้วยเสียงต่ำ ไม่นึกว่าเขาจะกลับมาทันวันนี้ คำพูดนั้นทำให้ความกลัวในตัวเธอเพิ่มขึ้นจนแทบทนไม่ได้ เธอก้มมองสมุดบันทึกในมือ หน้าอีกหน้าหนึ่งถูกเปิดด้วยปลายนิ้วที่สั่น บรรทัดถัดไปเขียนด้วยลายมือรีบร้อนจนเกือบอ่านไม่ออก ถ้าวันนั้นมาถึง เขาอาจตามหาฉัน หรืออาจตามหาเธอ อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด เขาไม่ใช่คนที่ฉันเคยรู้จักอีกต่อไป หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ เธอเงยหน้าช้าเมื่อได้ยินเสียงประตูด้านหน้าเปิดกว้าง ชายคนที่เดินเข้ามายืนอยู่ในกรอบประตู ร่างของเขาปกคลุมด้วยฝุ่น เสื้อผ้าขาดเป็นริ้ว และบนแขนมีรอยแผลสดที่เลือดซึมไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ ใบหน้าของเขาเป็นใบหน้าของชายชรา คนที่เลี้ยงเธอมา แต่ตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิม ตาของเขาแดงก่ำ ผิวซีดเหมือนคนที่ไม่ได้เห็นแสงมาเป็นเวลานาน ลมหายใจของเขาหยาบและหนัก เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง หรือกำลังตามล่าอะไรบางอย่างเช่นกัน เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงต่ำ เสียงที่สั่นและเจ็บปวด แต่ก็มีบางอย่างแปลกในน้ำเสียง เหมือนเขาไม่ใช่คนที่เธอรู้จักอีกต่อไป ชายร่างสูงข้างตัวเธอกระซิบเบา ในที่สุดเขาก็เผยตัวเอง เธอเห็นแล้วใช่ไหม ว่าใครกันแน่ที่ตามหาเธอมาตลอด หญิงสาวหายใจไม่ออก หัวหมุนเหมือนโลกกำลังแยกออกเป็นสองด้าน เธอจ้องชายชราที่เธอรักเหมือนพ่อ แต่สายตาเขาในตอนนี้ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ความโกรธ และบางสิ่งที่ดูไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นไม้สั่น หญิงสาวถอยโดยไม่รู้ตัว ชายร่างสูงยืนขวางเธอไว้เหมือนกำลังปกป้อง ชายชรากล่าวด้วยเสียงสั่น อย่าไปฟังเขา เขาโกหกเธอมาตลอด ฉันเลี้ยงเธอไว้เพื่อปกป้องเธอจากเขา ชายร่างสูงตอบกลับทันที ไม่ใช่ความจริง เขาเลี้ยงเธอไว้ เพราะเขาต้องการใช้เธอในวันสุดท้ายนี้ หญิงสาวตัวแข็ง ร่างกายเย็นจนเหมือนเลือดหยุดไหล เธอมองทั้งสองสลับกัน ทั้งคู่พูดถึงเธอ ทั้งคู่บอกว่าคนอีกฝ่ายเป็นคนโกหก ทั้งคู่จ้องเธอเหมือนเธอคือบางสิ่งสำคัญ ชายชราเอื้อมมือออกมา มือที่เคยอ่อนโยน มือที่เคยเช็ดน้ำตาให้เธอ แต่ตอนนี้มือคู่นั้นสั่นแรง และนิ้วมีคราบสีดำเหมือนดินเปื้อนติดอยู่ ลูก กลับมาหาฉัน อย่าไปกับเขา เธอไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเธอ ชายร่างสูงก้าวชิดด้านหลังเธอ แล้วพูดช้า เสียงเรียบเย็นจนทำให้ขนลุกตั้งแต่ส้นเท้าถึงศีรษะ เลือกดีๆ เพราะหลังจากคืนนี้ เธอจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก หญิงสาวยืนอยู่ระหว่างคนสองคน ทั้งคู่เป็นคนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับกำเนิดของเธอ และทั้งคู่มีเหตุผลให้เธอกลัวอย่างเท่าเทียมกัน ลมหายใจของเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกเป็นสองส่วน ดวงตาทั้งสองคู่จ้องเธอพร้อมกัน รอคำตอบ รอการตัดสินใจ และเธอรู้ดีว่า ไม่ว่าเธอจะเลือกใคร ความจริงที่เธอจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้ชีวิตที่เธอสร้างมาทั้งหมดพังทลายในเสี้ยววินาที ยูเซ ต่อหน้าของเธอ ชายสองคนที่ต่างอ้างว่าปกป้อง ต่างอ้างว่ารัก ต่างอ้างว่ารู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเธอ หญิงสาวหลับตาช้า ลมหายใจลึกครั้งหนึ่งช่วยให้เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น เสียงนั้นเตือนเธอว่า ไม่มีใครมีอำนาจเหนือเธอมากไปกว่าตัวเธอเอง เธอเปิดตาขึ้น มองชายที่เลี้ยงเธอมาชั่วชีวิต และมองชายอีกคนที่ปรากฏขึ้นพร้อมความลับอันยาวนาน เธอพูดด้วยเสียงมั่นคง แม้จะสั่นด้วยความกลัว ฉันจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ความจริงที่ฉันต้องการ ฉันจะหามันเอง จากนี้ไป ฉันจะไม่ให้ใครกำหนดชีวิตของฉันอีก ชายชราเงียบไปทันที สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด ยามที่ได้ยินคำตอบนั้น แต่ในดวงตาเขามีบางอย่างคล้ายความโล่งใจวาบขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาที ชายร่างสูงเพียงยิ้มบาง ไม่ใช่ยิ้มเยาะ แต่เป็นยิ้มของคนที่รู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว หญิงสาวก้าวถอยหนึ่งก้าวกอดสมุดบันทึกแน่น แล้วเดินผ่านทั้งสองคนออกไปทางหน้าประตู ลมเย็นพัดกระทบหน้าเธอ กลิ่นสมุนไพร กลิ่นดิน กลิ่นบ้านหลังเดิม ไหลตามออกมาราวกับโบกมือลาเป็นครั้งสุดท้าย ดวงอาทิตย์ยามเย็นทาบแสงลงบนถนนดิน เธอก้าวเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับ หัวใจยังสั่น แต่เท้าของเธอมั่นคงขึ้นในทุกย่างก้าว ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เธอรู้หนึ่งสิ่งแน่นอนว่า ชีวิตต่อจากนี้เป็นของเธอ ไม่ใช่ของความลับ ไม่ใช่ของอดีต และไม่ใช่ของใครอีกคน หญิงสาวเดินไกลออกไปจากบ้านเก่า ทิ้งเงาที่แยกออกเป็นสองเงาซ้อนทับกันอยู่ข้างหลัง แต่ปลายทางข้างหน้า มีเพียงเงาของเธอเพียงคนเดียว และในวันที่ฟ้าเปิดกว้างอีกครั้ง เธอรู้ว่าเธอพร้อมแล้ว ที่จะเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ด้วยหัวใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง